ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ แบ็กเติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ต้องการพูดถึงสิ่งที่กำลังจะหายไปในวันพรุ่งนี้นะครับรวมไปถึงการแจกฟรีและก็สิ่งที่จะเข้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้หลังการอัปเดตนะครับก็จะมีอะไรกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน เรื่องมาที่ในส่วนของ Special Login Bonus นะครับวันนี้ก็ครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแจกฟรีใน volume สอง หรือว่ารอบที่ สอง คนก็พรุ่งนี้นะครับจะมีการแจกฟรีเป็น volume ที่ สาม หรือว่ารอบที่ สามนี่นะครับสำหรับการแจกฟรีในส่วนของ Item Change Deal แล้วก็การแจกฟรี จี พี รวมไปถึงการแจกฟรี หนึ่งร้อย ทองหรือว่า หนึ่งร้อย eFootball Coin อะไรประมาณนี้นะครับและต่อมาอย่างที่ สอง คือการแจกฟรี ห้าร้อย eFootball Point นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ใครที่ ยังไม่ได้รับก็สามารถเข้าไปรับได้ภายในคืนนี้เท่านั้นนะครับก็พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าก็ไม่สามารถรับฟรีได้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับการแจกฟรี ห้าร้อย eFootball Point นั่นเองนะครับก็อย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยแล้วกันนะทุกคน ต่อมาเรามาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับว่ามีแพ็คไหนกันบ้างที่หายไปแล้วก็มีอะไรบ้างที่เข้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเริ่มที่แพ็คตำนานทุกคนก็แพ็คของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับ สำหรับแพ็คของวิลแชร์คนดาวิดซีแมนและก็เอ็มมานูเอลเปอร์ตีนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับ รวมไปถึงแพ็คของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทุกคนนำทัพโดยรุดฟานิสเตอรอยนะครับปีเตอร์ชไมเคิลและก็เดนิสเออร์วินนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับและก็แพ็คที่จะเข้ามาแทนที่ก็คือเป็นแพ็คของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับก็ว่ากันว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะทุกคนจะเป็นแพ็คที่นำทัพโดยโรนัลดินโญ่ในการ์ดของ Epic Big Time อะไรประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าในส่วนของ Epic การ์ดเขียวนะครับจะมีใครกันบ้างที่มาพร้อมกับโรนัลดินโญ่นั่นเองนะครับ และต่อมาคือในส่วนของ Player of the Week ทุกคนสำหรับแพ็คปัจจุบันก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับสำหรับแพ็คของ นำทัพโดยดาวิดเดเคอาร์โรเบโตฟิมิโนนะครับโอลิเวียชิรูทุกคนฮูเลียนอันวาเรสอะไรประมาณนี้นะครับก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับ แต่ในส่วนของแพ็คใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาก็คือ ตัวเกมนะครับได้มีการเปิดเผยเงามาสามเงาตามนี้นะครับเป็นเงาของนักเตะจากสวิตเซอร์แลนด์ครับทุกคนและก็นักเตะจากอาร์เจนตินารวมไปถึงนักเตะของเยอรมันนั่นเองครับ และเมื่อผมได้หาข้อมูลนะทุกคนก็ได้หน้าตาคร่าวๆมาประมาณนี้นะครับนั่นก็คือเป็นในส่วนของกรานิตชาก้าจากปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมที่อยู่ทีมชาติของสวิตเซอร์แลนด์เองครับแล้วก็ต่อมาเป็นเลาตาโรมาร์ติเนสจากอินเตอร์มิลานนะครับ ที่อยู่ในทีมชาติของอาร์เจนตินาทุกคนรวมไปถึงจามาลโมเซียล่าจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ในทีมชาติก็คือทีมชาติเยอรมันอะไรประมาณนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะเป็น สาม คนนี้นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันพรุ่งนี้หลังการอัปเดตนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับต่อมาเรามาดูส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีที่มีการเปลี่ยนแปลงในวันพรุ่งนี้กันบ้างกันนะครับว่ามีการแจกฟรีอะไรกันบ้างนะทุกคนเริ่มที่ทัวร์อีเวนต์ของพรีเมียร์ลีกนะครับนี่ก็มีการแจกฟรีเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับการแจกฟรีไอเทม change หรือว่าการเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับ รวมไปถึงการแจกทองฟรีนะคนสำหรับ challenge event ของ Unlimited นะทุกคน อันนี้ก็มีการแจกทองฟรีกันเหมือนเดิม ห้าสิบ ทองหรือว่า ห้าสิบ eFootball Coin นี่นะครับแล้วก็ นี่เรียกคนสำหรับ challenge event ของ เอฟ ซี Barcelona นะครับสำหรับแคมเปญของการเฉลิมฉลองแชมป์ของลาลิกาสเปนนะครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับแล้วก็ต้องไปรอลุ้นนะครับว่าจะมีแคมเปญของ เอฟ ซี Bayern Munich หรือเปล่านะครับสำหรับการฉลองแชมป์ของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกทุกคนเป็นหนึ่งใน partner หลักของตัวเกมนะครับอันนี้ก็มีลุ้นมากๆนะครับว่าจะมีการแจกฟรีหรือเปล่าในวันพรุ่งนี้นี่ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับแคมเปญของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะกันนะครับสำหรับการอัปเดตให้สั้นๆนะสำหรับสิ่งที่กำลังจะหายไปและก็สิ่งที่จะเข้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะทุกคนจะมาทำการอัปเดตและก็ยืนยันลงรายละเอียดให้อีกทีแล้วกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.